ใครๆก็คิดว่า ตัวเลขเงินในบัญชีธนาคารของเราคือเงินที่มันควรจะอยู่ในธนาคารทั้งหมดใช่ไหมคะ แต่เรื่องจริงคือ ไม่ใช่เลย ตัวเลขเงินในบัญชีของเรานั้น ส่วนใหญ่ ไม่ได้อยู่ในธนาคารค่ะ ธนาคารจะเก็บเงินที่เราเอาไปฝาก ทันทีที่เราเอาเงินไปฝาก ธนาคารจะเก็บเงินของเราเอาไว้บางส่วน ซึ่งมันน้อยนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยธนาคารจะเอาไป ลงทุน ปล่อยกู้ หรืออะไรก็ได้ที่มันจะสร้างรายได้ให้กับธนาคาร แต่ไอการที่เอาเงินฝากของเราส่วนนั้นไปลงทุนหรือว่าปล่อยกู้ ไม่มีอะไรการันตีเลยค่ะ ว่าธนาคารจะสามารถทำกำไรได้ หรือ ไม่ได้ ซึ่งนี่แหละคือกลไกของโลกการเงินสมัยใหม่ Modern Financial นะ ซึ่งเป็นเหมือนเวทมนต์เลยกับคำที่เรียกว่า Credit และไอระบบ Credit เนี่ยแหละ มันคือวิธีการเสกเงิน หรือจะเรียกว่าพิมพ์เงิน หรือจะเรียกว่าปริ้นเงิน อะไรก็ได้แบบนี้ ซึ่งมันเป็นกลไกสำคัญนะคะ ที่ทำให้เศรษฐกิจของทั้งโลกเนี่ยมันเติบโตแบบเท่าทวีคูณ และก็เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจวินาศสันตโลได้เหมือนกัน ในคลิปนี้เดี๋ยวทรายจะมาแสดงวิธีการใช้เวทมนต์เสกเงินให้ดูแบบชัดๆเลยว่าด้วยระบบเนี่ยเขาทำยังไง ที่จะเสกเงินในระบบนะ ยกตัวอย่างว่าจาก หนึ่งหมื่น บาท ให้มันเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ ดูชัดๆกันเลยในช่อง Sai Money Monster สนับสนุนการทำคลิปของทีมงาน Sai และก็ตัว Sai Money Monster กันได้ที่ QR Code นี้ค่ะ หรือแค่กด subscribe เอาไว้ก็ได้นะคะ เราจะได้ไม่พลาดที่จะเจอกัน และ Sai จะได้รู้ด้วยว่าไอ้ข้อมูลที่ Sai ไป research ไปตำมานั้นมันมันมีประโยชน์กับคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เวลาที่เราคิดถึงธนาคาร การที่เราเอาเงินไปฝากธนาคาร ใครๆก็คิดทางนั้นแหละใช่ไหมคะว่า ถ้าสมมติว่าเราเอาเงินไปฝากไว้ในธนาคาร ธนาคารจะเอาเงินของเรานั้นไปเก็บเอาไว้ในเซฟของธนาคารขนาดใหญ่เลย แต่เรื่องจริงคือธนาคารก็เอาเงินฝากของเราไปเก็บไว้ในเซฟของธนาคารจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่เขาเก็บไว้แค่บางส่วนแล้วก็เป็นส่วนน้อยด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยธนาคารจะต้องเอาไปลงทุนแล้วก็เอาไปปล่อยกู้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวทรายจะ demonstrate สาธิตให้ดูว่าเมื่อเราเอาเงินไปฝาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเงินของเรา มันจะเป็นยังไง มันจะเดินทางยังไง แล้วธนาคารเขามีระบบมีเวทมนต์อะไร ที่จะเสก double ไอ้เงินเนี่ยขึ้นมา แล้วก็ไปใช้ได้จริงๆในระบบด้วย ซึ่งอย่างที่บอกนั่นแหละว่าไอ้ระบบนี้นะ มันก็ไม่ได้ลับ แต่มันก็ไม่ได้เปิดเผย แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจมันเฟื่องฟูแบบเติบโตได้จริงๆ แต่มันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาเราเกิดวิกฤต วิกฤตมันถึงแรงแรง มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวทรายจะสาธิตวิธีการที่ธนาคารสามารถที่จะเสกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กลายเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ ต่อไปนี้เลยค่ะ มาค่ะ น้องคนนี้สมมุติว่าคือทราย และนี่คือธนาคารของทราย ทรายมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท ทรายจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทของทรายไปฝากธนาคาร ธนาคารจะเก็บเงินของทรายไว้ แต่ไม่ทั้งหมดค่ะ ธนาคารจะเก็บเงินของทรายไว้แค่เท่าที่เงินสดสำรองตามกฎหมายเท่านั้นค่ะ สมมุติว่าเงินสดสำรองตามกฎหมายในคลิปนี้เราเอาตัวเลขง่ายๆนะคือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทรายเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปฝากไว้ในธนาคาร ธนาคารเก็บเงินฝากของทรายไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ เพราะฉะนั้นธนาคารเก็บไว้แค่ หนึ่งพัน บาท หลังจากนั้นทรายจะมีเงินในบัญชีตัวเลขคือ หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมคะ โอเคทรายสบายใจละทรายกลับบ้าน ธนาคารสามารถเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทเก็บไว้แค่ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นจะเหลือ เก้าพัน บาทค่ะ เก้าพัน บาทนี้ธนาคารสามารถเอาไปปล่อยกู้ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็สมมุติว่ามีเจ้าของร้านกาแฟ คุณบีเป็นเจ้าของร้านกาแฟบอกว่าขอกู้เงิน เก้าพัน บาทหน่อยสิ ธนาคารก็สามารถที่จะเอาเงิน เก้าพัน บาทให้คุณบีกู้ไปเลย คุณบีได้เงินกู้ไปเรียบร้อยแล้ว คุณบีทำร้านกาแฟนะ ก็เลยอยากจะเอาเงิน เก้าพัน บาทนี้ไปลงทุนซื้อเครื่องทำกาแฟกับคุณซีค่ะ คุณซีขอซื้อเครื่องทำกาแฟหน่อยสิ ด้วยเงิน เก้าพัน บาท คุณซีบอกเออเนี่ยมันราคา เก้าพัน บาทเลย เอาเลยซื้อเลย โอเค คุณซีก็เอาเครื่องทำกาแฟ ให้กับคุณบี คุณบีได้เครื่องทำกาแฟไปเรียบร้อยแล้ว เก้าพัน บาท คุณซีได้เงินมา เก้าพัน บาท คุณซีบอกว่า โอเค ฉันจะเอาเงิน เก้าพัน บาทไปฝากไว้ในแบงก์สอง ก็คือธนาคารของคุณซีนะคะ คุณซีมีเงิน เก้าพัน บาท เอาไปฝากธนาคาร ธนาคารจะเก็บเงินของคุณซีเอาไว้ชึ่งแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็คือ เก้าร้อย บาทก็พอนะคะ หลังจากนั้นคุณซีจะมีเงินเพิ่มขึ้นในบัญชีชึ่งเก้าพัน บาทค่ะ คุณซีสบายใจละกลับบ้าน ธนาคารก็ยังมีเงินอีก แปดพันหนึ่งร้อย บาท จะเอาไปปล่อยกู้ให้กับคุณหมีน้อยก็ได้นะคะ แล้วทุกคนก็จะมีเงินที่ธนาคารปล่อยกู้เพิ่มขึ้นในบัญชีเป็นเงินจริงๆ เอาไปซื้อของได้จริงๆ แล้วมันก็วนแบบนี้ไปแล้วค่ะ เพราะว่าเงิน แปดพันหนึ่งร้อย บาท คุณหมีน้อยก็สามารถที่จะเอาไปฝากไว้ในธนาคารของคุณหมีน้อย มีเงินเพิ่มขึ้นในบัญชีคุณหมีน้อย แปดพันหนึ่งร้อย บาท ธนาคารเก็บไว้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ชึ่ง เก็บ สิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อยสิบ บาทเท่านั้น ที่เหลือก็เอาไปปล่อยกู้ให้คนต่อไปได้เลย เห็นไหมคะว่าเงินฝาก หนึ่งหมื่น บาทของทรายเนี่ยที่ทรายเอาไปฝากธนาคารเนี่ยธนาคารสามารถใช้ระบบที่เรียกว่า Credit ทำให้เงินของทรายนั้นมันเพิ่มขึ้นในระบบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะ แล้วเงินที่เพิ่มขึ้นน่ะยังเป็นเงินที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้จริงๆใช้หนี้ตามกฎหมายได้จริงๆอีกด้วย ซึ่งลูปการใช้ระบบ Credit ทำให้เงินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ทรายอยากรู้ว่ามันจะไปได้ขนาดไหน ก็เลยลองทำเป็น spreadsheet ขึ้นมาค่ะ แล้วลองจินตนาการตามแบบนี้นะคะว่า ถ้ามันไม่ใช่ หนึ่งหมื่น แบบ หนึ่งหมื่น บาท แต่มันเป็น หนึ่งหมื่น ล้านล่ะ มันก็จะเป็น หนึ่งหมื่น ล้านที่ เพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆ แบบนี้เลย ทรายทำ Excel ขึ้นมาให้ดูนะ เริ่มจากใส่ไปเลย ทรายเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาท ไปฝากธนาคาร ธนาคารเก็บสำรองไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเก็บไว้ หนึ่งพัน บาท เงินในระบบจะมี หนึ่งหมื่น บาท หลังจากนั้นธนาคารเอาเงิน เก้าพัน บาทที่เหลือเนี่ยไปปล่อยกู้ แล้วก็หักเก็บไว้ เก้าร้อย บาท เงินในระบบจะมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แล้วมันก็เพิ่มค่ะ เพิ่มขึ้นค่ะ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เงินมันสามารถถูกเสกมาจากไอ้ระบบที่เรียกว่า Credit นะคะ เพิ่ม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 ไปได้เรื่อยๆ ซึ่งทรายก็นั่งทำไปแบบทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำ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 ไปจนกระทั่งเกิน หนึ่งร้อย ครั้งแล้ว ในที่สุดมันก็หักไม่ได้แล้ว แล้วในที่สุดเงินจาก หนึ่งหมื่น มันก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทในระบบ เช่นกัน ถ้าเกิดว่ามันเริ่มต้นจากหมื่นล้าน มันก็ไปจบที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ได้นั่นแหละ นี่คือวิธีเสกเงิน วิธีพิมพ์เงิน วิธีพิมพ์เงิน อะไรก็ได้อะแต่คือมันทำให้เงินเพิ่มขึ้นมาได้เฉยๆ ด้วยระบบที่เรียกว่า Credit โดยที่ไม่ต้องขายของด้วยซ้ำ ไม่ต้องขายของ ไม่ต้องขายบริการ และนี่ก็คือระบบที่เขาทำกันทั่วโลกค่ะ มันสากล หายงงแล้วนะ ว่าไอ้หนี้เยอะแยะมหาศาลที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้มันมาจากไหน สิ่งนี้เรียกว่า money multiply effect ค่ะ คือการที่ระบบ Credit ของธนาคาร มันสามารถเพิ่มเงินขึ้นมาได้เรื่อยๆ โดยกฎที่บอกว่าให้ธนาคารเนี่ยเก็บแค่เงินสดสำรองเอาไว้เท่านั้น ในคลิปนี้ทรายยกตัวอย่าง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินสดสำรองที่ธนาคารจะต้องเก็บมันน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นแบบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะสามารถ multiply หรือว่าเสกเงินขึ้นมาได้เป็นลูปแบบเยอะเยอะกว่านี้อีก แต่ไอตัวเลขเงินสดสำรองที่ธนาคารจะต้องเก็บเนี่ยว่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่านี้เป็น สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือความเสี่ยงของคนที่เอาเงินไปเก็บค่ะ ยิ่งธนาคารมีกฎว่าจะต้องเก็บเงินสดสำรองน้อยเท่าไหร่ มันก็คือความเสี่ยงของคนฝากนั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่ทรายบอกไปตั้งแต่แรกว่าไอ้เงินที่เหลือเนี่ยที่ธนาคารไม่ได้เก็บอะแล้วธนาคารเอาไปลงทุน จะเอาไปลงทุนหรือเอาไปปล่อยกู้ก็ตาม มันไม่การันตีนี่เขาว่าธนาคารจะกำไรหรือจะไม่กำไร หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไม่อยากเสี่ยงทำไมธนาคารไม่เก็บเอาไว้ทั้งหมดเลยอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ถ้าเก็บเอาไว้ทั้งหมดจะเอาเงินที่ไหนไปปล่อยกู้ แล้วธนาคารจะได้รายได้จากไหน มันไม่ได้ งั้นถ้างั้นครึ่งนึงเก็บไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ค่ะ มันเยอะเกินไป ถ้าเก็บเอาไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะ เงินที่มันจะมาทำให้เศรษฐกิจมันเฟื่องฟูเติบโตมันก็จะ น้อยลงไปเยอะเลยค่ะ ฟังมาทั้งหมดแสดงว่าถ้ามันเกิดวิกฤตความเชื่ออะไรสักอย่างขึ้นมาเช่น เกิดคนแบบจำนวนเยอะๆเลยนะ คิดว่าเฮ้ยเงินที่ฝากไว้ในธนาคารมันไม่ปลอดภัยแล้ว ฉันจะต้องไปเอาเงินจากในธนาคารออกมาให้ได้ แล้วคนแห่ไปถอนเงินพร้อมๆกัน ธนาคารก็จะไม่มีให้ถูกต้องค่ะ คือถ้าเกิดว่าวันไหนนะคะ มันเกิดมีประกาศขึ้นมาแบบประมาณว่าทุกท่านโปรดทราบขณะนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบนะคะ นั่นแหละ เพราะระบบที่ทรายพูดถึงเนี่ยระบบ Credit เนี่ยว่าเมื่อคุณเอาเงินไปฝากธนาคารจะเก็บเงินแค่บางส่วนแถมเป็นส่วนน้อยอีกต่างหากของเงินฝากของคุณเอาไว้ในธนาคารน่ะจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่สังคมที่ทำระบบเนี้ย ต้องอยู่ในความสงบสุขค่ะ แตกตื่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ธนาคารและรัฐบาลจำเป็นจะต้องทำก็คือทำให้ผู้ฝากเงินประชาชนทุกคนนะคะ รู้สึกปลอดภัย มั่นใจ ว่าการเอาเงินไปฝากธนาคารนั้นมัน อบอุ่นปลอดภัย ก็เลยจะต้องมีสถาบันอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะ รับประกันเงินฝากของประชาชนค่ะ ส่วนประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะ ประเทศไทยมีสถาบันคุ้มครองเงินฝากค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ สถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยจะคุ้มครองเงินฝากตามกฎหมายคือ หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งผู้ฝากต่อหนึ่งสถาบันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝากเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเกิดธนาคารเกิดมีอะไรเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยเขาก็จะชดเชยให้เราหนึ่งล้านบาทค่ะ แต่ เออสบายใจไหมก็สบายใจถ้ามีเงินฝากไม่ถึงล้านใช่ไหม แต่มันก็จะต้องมีบางคนที่แบบเออจะต้องมีเงินฝากเกินล้าน ใครจะไปมีเงินฝากเกินล้านไว้เยอะแยะ ธุรกิจไง พวกธุรกิจเขาจะต้องทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคารใช่ไหม เช่นแบบสมมุติเขามีพนักงานสักแบบห้าร้อยคนอย่างเงี้ย เขาก็ต้องเอาเงินไปฝากธนาคารเพื่อที่จะแบบเอาไว้จ่ายเงินเดือนพนักงาน เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยเขาจะต้องเอาเงินไปฝากธนาคารเกินหนึ่งล้านอยู่แล้วอะแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ จ้ะตัวใครตัวมัน แต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามเดี๋ยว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 เงินฝากของคุณที่คุณเอาไปฝากธนาคาร มันยังเป็นสถานที่ที่ใช้จ่ายและถอดถอนได้คล่องมือที่สุดนะคะ เงินที่คุณฝากไว้คุณจะถอนออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ จะถอนออกมาเท่าไหร่ก็ได้ ธนาคารมีให้ค่ะ ถ้ามันเป็นการแบบเออไปถอนเงินแบบปกตินะ แต่มันจะไม่ได้ทันทีถ้าเกิดว่าคุณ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 รวมตัวกัน ไปถอนเงินจากธนาคารทั้งหมดแบบปิดบัญชี พร้อมพร้อมกัน เพราะธนาคารก็จะบอกว่าขออนุญาตเปิดไมค์ก่อนนะคะ ไม่มีให้ ค่ะ